สถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2548 เพื่อพันธกิจสำคัญในการเป็นตัวแทนภาคเอกชน ขับเคลื่อนจัดการบรรจุภัณฑ์ใช้แล้ว โดยมุ่งให้กลับมาเป็นวัตถุดิบได้ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา TIPMSE พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างคุณค่าในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน เสริมสร้างความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคส่วนอื่น ๆ เพื่อส่งต่อประโยชน์สู่สังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน บนเส้นทางสายนี้ TIPMSE ดำเนินการใน 3 กลยุทธ์สำคัญ ประกอบด้วย Education หรือการสร้างความรู้ ความเข้าใจให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านการใช้และจัดการบรรจุภัณฑ์ Promotion หรือการส่งเสริมการปฏิบัติให้เกิดระบบการจัดการบรรจุภัณฑ์ที่ถูกต้องและเหมาะสม Connection หรือการเชื่อมโยงบรรจุภัณฑ์ให้ได้รับการจัดการเข้าสู่กระบวนการกลับมาเป็นวัตถุดิบใหม่อีกครั้ง TIPMSE นำองค์ความรู้เผยแพร่ผ่านกิจกรรมอบรม สัมมนา รวมถึงสื่อและเครื่องมือต่างๆ โดยเน้นให้เข้าถึงผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย หลากหลายสาขาอาชีพ นับตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา TIPMSE ได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน รวมถึงจัดทำสื่อและเครื่องมือเรียนรู้ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปใช้ในชั้นเรียน ทั้งนี้ก็เพื่อนำความรู้ด้านการจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืน เข้าสู่ทุกระดับของการศึกษาอย่างเป็นระบบ
สวทมุ่งพัฒนาเยาวชนให้มีความพร้อมทั้งด้านวิชาการและจริยธรรม โดยเฉพาะความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งจากการทำงานร่วมกับ TIPMSE นั้นมายาวนานกว่า 8 ปี ก็ทำให้คุณครูสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเสริมสร้างในวิชาต่างๆ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และก็ผลิตเป็นนวัตกรรม สู่การเรียนรู้ที่หล่อหลอมให้เยาวชนของเราตระหนักและเกิดการปฏิบัติอย่างถูกต้องต่อไป
จากประสบการณ์ในการเปลี่ยนองค์ความรู้สู่การปฏิบัติ ด้วยการนำร่องและขยายผลระบบการจัดการบรรจุภัณฑ์ใช้แล้ว กับกลุ่มเป้าหมายต่างๆ พบว่าประเทศไทยมีแนวทางและรูปแบบการดำเนินงานด้านการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย และแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละพื้นที่ ด้วยเหตุนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 จึงได้พัฒนาต้นแบบการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่า แหล่งเรียนรู้การจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน รวมทั้งสิ้น 6 แห่งใน 4 ภูมิภาค ซึ่งเป็นต้นแบบที่มุ่งนำเสนอความสำเร็จในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายอื่นๆ สามารถนำไปปรับใช้และขยายผลต่อไปได้อย่างเหมาะสม ร้านศูนย์บาทเป็นอีกโมเดลสำคัญที่ถูกพัฒนาขึ้นด้วยแนวคิดบรรจุภัณฑ์ไม่ใช่ขยะ แต่เป็นวัตถุดิบ ซึ่งเป็นโมเดลง่ายๆ ประยุกต์ใช้ในพื้นที่ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะโมเดลใด ขอแค่เริ่มทำบรรจุภัณฑ์ก็จะไม่ใช่ขยะอีกต่อไป
เทศบาลตำบลควนโดนนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับ TIPMSE นะครับมาตั้งแต่ปี 2553 นะครับโดยการเริ่มต้นจากการส่งชุมชนนะครับไปร่วมอบรม แล้วก็ต่อยอดในการดำเนินงานขยายผลนะครับไปสู่ศูนย์การเรียนรู้การจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนของภาคใต้นะครับ ซึ่งทางเทศบาลนะครับรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ทาง TIPMSE ได้ให้การสนับสนุนนะครับในเป็นส่วนของภาคเอกชนที่เข้ามามีส่วนช่วยในการทำงานขับเคลื่อนในด้านสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่นนะครับ ในปี 2568 ปีนี้นะครับ สตูลก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับ ประเภทจังหวัดต้นแบบของโครงการจังหวัดสะอาดนะครับ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จอีกระดับหนึ่งของ ท้องถิ่นของจังหวัดสตูลนะครับ
TIPMSE เชื่อมโยงการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้ว เป็นวัตถุดิบจากมือผู้บริโภค สู่โรงงานแปรรูป ด้วยกระบวนการที่หลากหลาย ทั้งการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ซื้อพบกับผู้ขาย การใช้หลัก Eco Design เพื่อให้ง่ายต่อการรีไซเคิล การจัดทำฐานข้อมูลร้านรับซื้อ เพื่อง่ายต่อการติดตามผล รวมถึงการพัฒนากลุ่มซาเล้งเพื่อยกระดับอาชีพรับซื้อของเก่า ตั้งแต่การคัดแยกในระดับครัวเรือน สู่ปลายทาง
TIPMSE เนี่ยรู้จักมาประมาณเกือบ 20 กว่าปีที่ทำงานร่วมกันในเรื่องของการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางเพื่อไม่เป็นปัญหาปลายทางนะครับช่วงแรกก็ให้กลุ่มซาเล้งเนี่ยไปอบรม เรื่องของการจัดการขยะมีพิษเมื่อก่อนเนี่ยไปหาขยะตามหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านไม่ให้เข้าแต่พอเรามีเสื้อเขียวเนี่ย ตอนนี้หมู่บ้านให้เข้าเพราะเขารู้สึกว่าเขาเองก็มีขยะก็อยากจะให้แต่ไม่กล้าให้สมัยก่อนเพราะว่ามันไม่มีตัวตนเราเริ่มมีการเปิดแหล่งเรียนรู้นะครับของร้านศูนย์บาทก็ที่นี่เป็นที่แรกนะที่ TIPMSE มาเปิดนะครับเป็นที่แรกโดยใช้ชื่อว่าร้านศูนย์บาทนะครับโดยที่ทุกคนมาเนี่ยไม่ต้องใช้เงินใช้ขยะแทนเงินสดวิธีการง่ายๆทุกคนเอาขยะมาชั่งกิโลพอชั่งสมมุติได้100 บาทก็สามารถไปหยิบในร้านโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนี่คือแนวคิดของร้านศูนย์บาทผมว่าอยากให้แนวเนี้ยออกไปทั่วประเทศและทั่วจังหวัดเลยเนาะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกไปอยากเห็นภาพอย่างนี้เยอะๆซึ่งเราเองก็ทำมางานตั้งเกือบ20 กว่าปี
จากการดำเนินงานทั้ง 3 กลยุทธ์ เพื่อมุ่งเน้นให้บรรจุภัณฑ์กลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ตามหลักการ Closed Loop Packaging จากความรู้สู่การปฏิบัติเพื่อเชื่อมโยงสู่การเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เป็นวัตถุดิบ TIPMSE พบกับความท้าทายครั้งใหม่ ด้วยการนำหลักการขยายความร่วมมือของผู้ผลิต หรือ Extended Producer Responsibility หรือ EPR มาพัฒนาเพื่อจัดการตลอดห่วงโซ่ชีวิตของบรรจุภัณฑ์ การเดินทางของ TIPMSE นับจากนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ต้องอาศัยประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอด 20 ปี และความร่วมมือจากเครือข่ายพันธมิตรทุกภาคส่วน ในการร่วมขับเคลื่อนอย่างบูรณาการ โดยมีเป้าหมายร่วมกันในการผลักดันให้บรรจุภัณฑ์ใช้แล้ว สามารถกลับมาเป็นวัตถุดิบในระบบการผลิตได้สูงสุด และเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรมต่อประเทศไทยในระยะยาวต่อไป